10 อันดับแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก โลก ดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่มีพื้นผิว2ใน3ส่วนประกอบไปด้วยผิวน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเค็มและน้ำจืด แล้วคุณเคยสงสัยบ้างหรือไม่ว่าในโลกนี้มีแม่น้ำตั้งมากมาย แล้วแม่น้ำสายใดที่มีความยาวที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่ไหนไหลผ่านประเทศอะไรกันบ้าง และนี่คือ 10 อันดับแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก อันดับที่ 10 แม่น้ำอามู แม่น้ำอามูหรือแม่น้ำเฮหลง เป็นแม่น้ำในเขตทวีปเอเชีย ต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำชิวคา ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำอากุน ไหลผ่านประเทศมองโกเลีย จีน รัสเซีย และไหลลงทะเลที่มหาสมุทรแปซิฟิก มีระยะทางตลอดสาย 2,704 ไมล์ หรือเท่ากับ 4,352 กิโลเมตร กันเลยทีเดียว อันดับที่ 9 แม่น้ำคองโก แม่น้ำคองโก เป็นแม่น้ำในเขตทวีปแอฟริกา ต้นกำเนิดอยู่ที่หุบเขาริฟทางตอนกลางของทวีป ไหลผ่านประเทศแอฟริกากลาง ประเทศคองโก ประเทศแองโกลา ประเทศแซมเบีย ประเทศแทนซาเนีย ประเทศบุรุนดี และประเทศรวันดา จากนั้นไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก มีความยาวทั้งสิ้น 2,922 ไมล์ หรือเท่ากับ 4,700 กิโลเมตร อันดับที่ 8 แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำในเขตทวีปเอเชีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาในประเทศจีน ไหลผ่านประเทศจีน ประเทศพม่า ประเทศลาว ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา และไหลลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกที่ประเทศเวียดนาม รวมระยะทาง 3,000 ไมล์ หรือเท่ากับ 4,880 กิโลเมตร อันดับที่ 7 แม่น้ำออบเออร์ทิส แม่น้ำออบเออร์ทิสเป็นแม่น้ำในภูมิภาคยูเรเซีย คาบเกี่ยวระหว่างทวีปเอเชียและทวีปยุโรป มีต้นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือของประเทศคาซัคสถาน ไหลผ่านประเทศจีนเข้าสู่ประเทศรัสเซีย จากนั้นไหลลงสู่มหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือของประเทศรัสเซีย มีความยาวทั้งสิ้น 3,360 ไมล์ หรือเท่ากับ 5,410 กิโลเมตร อันดับที่ 6 แม่น้ำฮวงเหอ แม่น้ำฮวงเหอ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแม่น้ำเหลือง เป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับที่2ของประเทศจีน มีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ ก่อนไหลผ่านตอนกลางของประเทศจีน และไหลลงสู่ทะเลจีนตะวันออก รวมระยะทางทั้งสิ้น 3,395 ไมล์ หรือเท่ากับ 5,464 กิโลเมตร อันดับที่ 5 แม่น้ำเยนิซีแองการา แม่น้ำเยนิซีแองการาอยู่ในเขตประเทศรัสเซีย มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางตอนใต้ของประเทศ ก่อนจะไหลผ่านที่ราบไซบีเรีย และไหลลงสู่มหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือ รวมระยะทาง 3,445 ไมล์ หรือเท่ากับ 5,550 กิโลเมตร อันดับที่ 4 แม่น้ำมิสซิสซิปปี มิสซูรี แม่น้ำมิสซิสซิปปี มิสซูรี เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ อยู่ในเขตประเทศสหรัฐอเมริกา มีต้นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ก่อนจะไหลผ่านตอนกลางของประเทศ ทำให้เกิดที่ราบลุ่มแม่น้ำอันกว้างใหญ่ และไหลลงสู่ทะเลแคริบเบียนที่มลรัฐลุยเซียนา มีความยาวทั้งสิ้น 3,740 ไมล์ หรือเท่ากับ 6,020 กิโลเมตร อันดับที่ 3 แม่น้ำแยงซีเกียง แม่น้ำแยงซีเกียง เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีนและในทวีปเอเชีย มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน ก่อนจะไหลผ่านตอนกลางของประเทศ สู่ทะเลจีนตะวันออก รวมระยะทางทั้งสิ้น 3,960 ไมล์ หรือเท่ากับ 6,380 กิโลเมตร อันดับที่ 2 แม่น้ำอเมซอน แม่น้ำอเมซอน หรือแม่น้ำแอมะซอน เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ ต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาแอนดีสทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ไหลผ่านประเทศเปรู ประเทศโคลัมเบีย และประเทศบราซิล ก่อนจะไหลสู่มหาสมุทรแอตแลนติกทางภาคตะวันออกของประเทศบราซิล รวมระยะทางทั้งสิ้น 4,010 ไมล์ หรือเท่ากับ 6,450 กิโลเมตร อันดับที่ 1 แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก ได้แก่ แม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกและยังเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทวีปแอฟริกา โดยมีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาทางตะวันออกของทวีปแอฟริกาเกิดจากแม่น้ำสองสายนั่นก็คือแม่น้ำไวท์ไนล์และแม่น้ำบลูไนล์ไหลมาบรรจบกันที่นครคาทูมเมืองหลวงของประเทศซูดาน ก่อนจะไหลขึ้นเหนือผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุและไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตอนเหนือของประเทศอียิปต์ มีความยาวโลกตะลึงถึง 4,140 ไมล์หรือเท่ากับ 6,670 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และนี่คือ 10 อันดับแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก รับชมและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ